ไปเลยมาเข้ากล้องก่อน
ครับ
ยืนรอนะ FC เขารอสวัสดีแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
ดีครับช่างมันครับ
เฮ้ยชิ มาจากหลุมไหนครับ
เอฟยาครับผม
เออ อันนี้วันนี้ทำงานอะไรขอโชว์หน่อย
นี่ทำ ไปทางแบบนี้
อ๋อภาพเหมือน realistic realistic แบบเป็นงี้
ครับผม
แต่ว่าลอกออกมาแม่งอีกเรื่อง <laughs> บุเรนบุเรน
มันจะเป็นแบบ free form
อ๋อไปแล้ว
เพราะว่า เราจะสอนไปทาง free form
อ๋อ
มาอีกแบบก็จะไปอีกแบบ
เราไม่เน้นเหมือนเน้นมันเน้นมันเน้นขยี้เน้นบี้เน้นเช็ดเม็ดนะครับ
ตามถนัด เน้นแบบว่า เน้นแบบจบไป
จบไป อันนี้มาเรียนกี่วันแล้ว ถึงเดือน
สัปดาห์ที่4นะครับ
รู้สึกว่าเริ่มเข้าเนื้อยังครับ
เริ่มแล้วครับเริ่มจะ
การเรียนครูสอนดีไหม
ก็ดีครับดีบ้างไม่ดีบ้างมันเป็นธรรมดาครับ
บรรยากาศหลังเรียนดีไหม เป็นธรรมดาของโรงเรียนใช่ไหม
เปิดเป็นของกูครับ
จิบหายแล้วมีคนดีมั่งไม่ดีมั่ง แต่ว่าไม่งงใช่ไหมรูปนี้
ไม่งงครับผม
โอเค
ไม่งงแต่งงมาก
ตอนเนี้ย
นี่งงแล้ว
ไม่งง เดี๋ยวลงจะงงแล้ว
อันนี้พอหรือยังวันนี้
เพราะยังครับเดี๋ยว
มีกิจกรรมอะไรต่อไหมเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวมีกิจกรรม meeting ตอนเย็นครับ
เขาเรียกว่า homeroom homeroom homeroom
อ๋อ
โฮมรูมมันตอนเช้าไม่ใช่